ส่องภาพล่าสุด แพทริเซีย กู๊ด ก่อนคลอดทายาทตระกูลหมื่นล้าน สิ้นสุดการรอคอยเมื่อนางเอกดังอย่าง แพทริเซีย กู๊ด ประกาศท้องหลังแต่งงาน โน้ตวิเศษ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า เซอร์ไพรส์ ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี สองพันยี่สิบสาม และก่อนหน้านี้ แพทริเซีย กู๊ด โน้ตวิเศษ นั้นได้เฉลยเพศทายาทหมื่นล้านคนแรก สมการรอคอยทายาท รังสีสิงห์พิพัฒน์โดยทั้งคู่นั้นก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลอง พร้อมเฉลยเพศลูกคนแรกให้ทุกคนรับรู้ด้วยการตัดเค้ก ซึ่ง แพทริเซีย กู๊ด โน้ตวิเศษ ตัดออกมาได้สีชมพูนั่นคือได้ลูกผู้หญิง ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของ แพทริเซีย กู๊ด ก่อนเธอนั้นจะคลอดทายาทตระกูลหมื่นล้าน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้เผยภาพล่าสุดขณะออกงานแบรนด์หรู ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตาในออร่าความสวย งานนี้เธอนั้นจะสวยขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ